สวัสดีทุกคนทุกท่าน มหาแหม่งครับ วันนี้ผมอยู่กับแปลงข้าว มะลิร้อยห้านะครับผมที่ แถบ ทางภาคอีสานนะครับ ก็จะพาชมนะครับผมว่า จริงๆแล้วข้าว มีปัญหา ในส่วนของ พวกเรื่องหนอนเรื่องโรคเนี่ยจะน้อยมากนะครับผมในในส่วนของข้าวมะลิเนื่องจากว่า สภาพความสมบูรณ์เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปจะไม่เหมือนข้าวทางภาคกลางนะครับผมก็ สังเกตว่ามันจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกโรคพวกหนอนเนื่องจากว่าความแข็งแกร่งของข้าวนั้นมันจะแตกต่างกันออกไปเนาะนะครับแต่ทีเนี้ยในส่วนของ ที่ช่วงแรกๆเนี่ย ช่วงข้าวกำลังเดินกอแตกกอมันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะฮะแต่มันจะมีปัญหาในส่วนของช่วงข้าวกำลังตั้งท้องนะครับผมข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะแต่ที่ทางภาคอีสานหรือบ้านเราเองนะครับผมเจอปัญหาช่วงแรกๆนะครับผมก็คือปัญหาในเรื่องของโรคกาบใบแห้งใบเน่าแล้วทีนี้จะไม่รู้ นะฮะก็คือพอเจอปัญหาปุ๊บมันจะเป็นแดงฟุบไปทั้งแปลงนะครับผมอันนั้นคือเป็นโรคกาบใบแห้งใบเน่านะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วอของทางภาคอีสานเองนะครับผมจะไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ไปทำการตัดใบครับอ พอตัดใบปุ๊บนะครับผมมันก็เป็นการกระจายเชื้อได้อย่างดี ทีนี้ล่ะมันก็เป็นปัญหาในเรื่องลามทั้งหมดเลยครับผมลามจากที่เป็นน้อยก็เริ่มเป็นมากขึ้นเป็นทั้งแปลงสุดท้ายก็จะมีเวิ้งไหนที่เป็นหนักก็คือจะตายไปนะครับ แล้วทีนี้ ยิ่งด้วยว่าไม่มีการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดนะครับผมก็ยิ่งเป็นปัญหา ใหญ่โตกว้างขวางขึ้นจนกว่านู่นแหละครับผม ข้าวได้ฝนได้น้ำฝนนะครับผมมันถึงจะเริ่ม แทงยอดแทงใบใหม่ขึ้นมาแต่ตรงไหนที่ตายก็คือตายไปเลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนนั้นนะครับผมอย่างที่ มีการป้องกันนะครับผมอย่างที่ท่านใดหรือใครที่มีการฉีดสารเชื้อราป้องกันนะครับผมว่าจะเป็นกลุ่มคาสุกะไมซินเอยกลุ่มอะซอกซิสโตบินเอยอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะสามารถรักษาต้นข้าวได้พอมีฟ้ามีฝนมีน้ำขังอย่างเงี้ยนะครับผมข้าวก็จะพุ่งแล้วก็งามขึ้นมาทันทีอย่างแปลงนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมว่าไม่มีความสม่ำเสมอเลยนะฮะการเตรียมแปลงของทางภาคอีสานเองนะครับผมก็คือการไถไถแปรก่อนไถแปรเสร็จก็จะทำการหว่านข้าวหว่านเสร็จก็จะทำการเอาโรตารี่นะครับผมมาตีพรวนผสมคลุกเคล้าเมล็ดข้าวเข้ากับดินแล้วก็รอน้ำฝนน้ำฟ้าขึ้นมาทีนี้มันก็จะไม่มีความสม่ำเสมอของพื้นที่ดินสังเกตไหมครับว่าตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มนะครับผมตามหัวไร่คานานะฮะมันก็จะงามเลยนะครับผมในส่วนไหนที่อ่าเป็นที่ดอนนะครับผมเป็นที่ดอนมันก็จะเหลืองซีดนะครับผมไม่ยอมแตกกอแบบนี้นะครับผมทีนี้ทางภาคอีสานเองมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะเอาน้ำออกได้เพราะว่าถ้าเอาน้ำออกปุ๊บเนี่ยไม่มีน้ำใหม่เข้าเลยนะฮะอย่างอย่างแปลงอย่างเงี้ยนะครับผมก็คืออยู่บนโคกบนดอนนะครับผมต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวดีที่ว่าน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับผมพอตกลงมามันก็มีน้ำขังอย่างนี้นะครับผมก็คือสามารถที่จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ ปล่อยให้ข้าวนั้นเจริญเติบโตตามสภาพความความเป็นธรรมชาติของข้าวพันธุ์มะลิได้นะครับผมซึ่งก็จะไปออกดอกในช่วงประมาณพฤศจิกา นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะซึ่ง อันนี้เป็นเป็นข้าวนาปีที่อายุอายุเยอะนะครับผมอายุก็อย่างน้อยก็ประมาณห้าเดือนอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเป็นข้าวที่เป็น เรียกเรียกข้าวเบานะครับผมก็จะมีพวกกขสิบห้าอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะออกไวขึ้นเนาะนะครับผมก็จะเก็บเกี่ยวประมาณพฤศจิกาแต่มันจะออกประมาณตุลาอะไรอย่างนี้นะฮะก็จริงๆแล้วไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหา ในทุกพื้นที่นะครับผมตรงไหนที่มีค่ามีการหว่านหนาตรงไหนที่มีความชื้นสูงกลางวันอากาศร้อนจัดกลางคืนความชื้นสูงนะครับผมมันจะชอบเป็นปัญหาอย่างที่บอกก็คือโรคกาบใบแห้งใบเน่า ถ้าใครที่กำลังเจอนะครับผมผมแนะนำให้ฉีดสารป้องกันกำจัดครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคาซูก้าไมซินเองก็ดีอะซอกซิสโตบินเองก็ดีอะไรนะครับฉีดไว้สักครั้งหนึ่งนะครับผมฉีดไว้สักครั้งหนึ่งแล้วเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อนั้นลุกลามแต่พยายามอย่าไปตัดใบนะครับ การตัดใบนี้ยิ่งการกระจายเชื้ออย่างดีนะครับผมแล้วก็เปิดแผลให้เชื้อนั้นเข้าทำลายมันยิ่งทำลายเข้าได้ลึกขึ้นนะครับผมและทำให้ข้าวนั้นตายได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ไม่ตัดนะครับผมอย่างมากก็ก็มันก็ตายเฉพาะ มันมันก็แห้งเฉพาะไอ้ตัว ตัวที่อยู่ เป็นกาบใบข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เจอนะครับผมนี่ นี่นะครับผมช่วงเล็กเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ก็โรค กาบใบแห้งใบเน่ามานะครับผมอันนี้ต้นสูงแล้วนะครับผมเนี่ยต้นสูงน้ำน้ำสูงมากนะครับผมก็คืออ่าประมาณห้าสิบเซนนะครับผมนี่ เมื่อก่อนก็เป็นนะครับผมทีนี้พอได้น้ำอันนี้ฝนฟ้าเพิ่งตกลงมาเนาะนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็แห้งไปทั้งเวิ้งเลยแห้งไปทั้งเวิ้งเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าใครตัดใบนะครับ มันก็จะลามไปลามไปนะฮะมันก็จะมีปัญหาแต่ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีการตัดใบก็คือปล่อยตามธรรมชาติเลยมันก็จะแห้งแกรนอันนี้ข้าวมันก็จะแห้งแกรนจากการขาดน้ำพอได้ฟ้าได้ฝนมานะครับผมก็เริ่มเขียวตรงนู้นเป็นที่ลุ่ม นะครับพอเป็นที่ลุ่มนะครับผมข้าวมันก็จะงามโดยโดยทีแรกอยู่แล้วนะครับผมอ่ามันมันมีความชื้นเนาะพอได้ฝนเข้ามาปุ๊บมันก็จะเขียวเลยทันทีแล้วก็สูงตอนนี้สูงมากครับผมเลยหน้าอกขึ้นมาแล้วนะฮะอย่างน้อยก็คือประมาณสักอ่าร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเซนแล้วนะครับผมตอนนี้ นะฮะเนาะก็เอามาเป็น ตัวอย่างแปลงนะครับผมว่าข้าวหอมเองนะครับผมก็จะมีปัญหาแล้วก็ช่วงกำลังข้าวท้องนะครับผมข้าวหอมมะลิเองจะเจอปัญหาหนึ่งก็คืออ่าหนอนม้วนใบและหนอนกอแต่ คนทางภาคอีสานเองจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมผมใช้วิดีโอนี้เตือนแล้วกันนะครับผมว่าช่วงข้าวท้องนะผมให้ฉีดสารป้องกันเชื้อราและหนอนกอหนอนม้วนใบหนึ่งครั้งนะครับผมหนึ่งครั้งก็พอนะครับผมอย่างเชื้อราถ้าผมแนะนำผมก็บอกให้ฉีดออติว่าไปเลยช่วงกำลังข้าวกำลังเริ่มเซตตัวตั้งท้องอย่างเงี้ยให้ฉีดออติว่าสักสักครั้งหนึ่งไปนะครับผมแล้วก็พวกหนอนกอใส่อย่างที่ผมที่ผมที่บ้านที่ใช้นะครับผมก็จะใช้พวกเวอร์ตาโกบวกกับบวกกับแพ็กซาร่านะครับผมผมใช้สองตัวแล้วก็ยาเชื้อราตัวหนึ่งนั่นแหละนะฮะแล้วก็บวกอิสไบออนไปผมใช้แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยทิ้งยาจนข้าวออกรวงออกดอกไปจนได้เก็บเกี่ยวเลยมันก็แค่นั้นนะครับผมส่วนข้าวเป็นรวงแล้วใครจะไปฉีดปุ๋ยเกรดเพิ่มเติมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ฉีดได้เหมือนกันเพราะว่าที่บ้านก็ฉีดนะครับผมอันนี้ก็เลยหยิบยกมาเป็นประเด็นว่าข้าวนะครับผมถ้าเกิดว่าทางภาคอีสานเองถ้าเกิดการเตรียมแปลงดีนะฮะ ให้มีความสม่ำเสมอข้าวนั้นจะโตดีกว่านี้นะครับผมเนาะให้ให้มีการเกรดเกลี่ยดันนะฮะแล้วค่อยตีค่อยพรวนเนี่ยให้มันสม่ำเสมอมากขึ้นมันจะมีความสม่ำเสมอและมันข้าวมันจะโตดีกว่านี้นะครับผมแต่สุดท้ายตอนนี้แปลงนี้ได้ไม่ได้ครับข้าวจะแตกกอดีได้นะครับผมแต่ผลผลิตจะไม่ได้มากเท่ากับทางทางนาลุ่มภาคกลางนะครับผมผลผลิตก็ตกอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณสักอ่าเต็มที่ก็คือประมาณสัก อ่า สี่ถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะไม่ได้มากกว่านี้มากมายอะไรนะฮะถึงข้าวงามๆมากๆก็จะได้อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยหยิบยกมาเป็นประเด็นให้ทุกคนทุกท่านได้รับชม และเอาลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผมว่าการจัดการนาข้าวมีความสำคัญอย่างไรนะครับผมไม่ใช่ว่าอีสานไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฟ้าฝนไม่ใช่ครับมันสามารถทำได้เยอะกว่านี้ด้วยนะครับผมแต่ต้องเตรียมแปลงให้ดีต้องเตรียมนาให้ดีแล้วก็มีการฉีดพ่นที่ดีนะครับผมก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ